วันนี้เราจะมาทำ fruit salad กันนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยครับ มีมะละกอ แอปเปิลนะฮะ สตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นน้ำสลัดนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราเอามีดเนี่ยฮะหั่นมะละกอให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาผลไม้ต่างๆที่เราหั่นเสร็จนะครับ เอาใส่เข้าไปเลย ใส่เท่าที่เราอยากได้นะฮะ ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำส้มสายชูเนี่ย มา mix กับ fruit กันกับน้ำสลัดนะคะ ใส่สักครึ่งช้อนก็พอนะครับ หลังจากที่เราเสร็จเนี่ยครับ ก็ตักสักนิดนึงเอามาใส่ใน fruit salad ของเรานะครับ เราสามารถเพิ่มกันก็ได้นะครับ เพิ่มนิดนึง แอปเปิ้ล บลูเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ เอา มาใส่ น้ำส้มสายชูมาใส่ น้ำสลัดนะฮะ แล้วก็ตักมา ราดนะฮะ ตักให้ มันโดนทุกอัน เสร็จแล้วครับ เราก็ได้สลัดผักแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาจานขึ้นมา เราก็ตักสลัดผักของเรา ได้แล้วครับ fruit salad นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ เราทำได้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ